สวัสดีค่ะ monni channel จ้า วันนี้ไปรับของขวัญมา ของขวัญปีใหม่ของลูกชายกับลูกสะใภ้จ้า เรามาเปิดกันดูนะคะว่ามีอะไร มาจ้าเปลี่ยนทรงผมสีใหม่ละ สวยไหม เปลี่ยนเองย้ำเองเมื่อคืนค่ะ มามามา เดี๋ยวมันจะเปิดให้ดูนะ โอเค มาแล้ว ก่อนอื่นเราต้องเอาชื่อเอาอะไรออกก่อน เราจะเอากล่องมันไปทิ้ง มันต้องลบชื่อลบอะไรก่อน ลบชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ รายละเอียดเกี่ยวกับบ้านเลขที่เราเราต้องลบให้ให้หมดนะคะ เพื่อความปลอดภัย ทุกวันนี้มิตรเยอะ มิตรมิตรอะไรคะ มิจฉาชีพ ให้หมด แล้วก็เปิดดูกันเลยหมดหรือยังหมดแล้ว เอามาเปิดดูเนาะมันคืออะไร เปิดทางใด เปิดทางใด ใช่ไหม ก็เปิดทางนี้แหละเนาะ เออ ก็เปิดทางนี้แหละ เออ ถูกแล้ว เปิดถูก ท่าละละ นี่ ข้างหน้านี่แหละ แต่ข้างหน้าเขาติดเยอะเกินแล้วเรา เรามองไม่เห็นตรงที่เปิดไง นี่ไง โอเค ก็ได้ละ มันคืออะไร มา ห่างกล่องออก เลย อันนี้คือถุงใส่ข้าวเหนียวในติกกระติบข้าวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าอะไร อันนี้คือ นี่คือวิกผม อันนี้คือ เอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไข่มุก อันนี้นะไข่มุกนี่ เมล็ดไข่มุก แล้วก็ ชาสำเร็จรูป อันนี้ชาอะไร ชาสำเร็จรูป ชากรีนทีกับ ชาเขียวกับ สำหรับชาชงชาเขียวนม ชาเย็น อันนี้ สองอย่าง อันนี้คือ ฟ้าทลายโจร <laughs> ฟ้าทลายโจร แล้วก็ อันนี้คือ โอ้พอดีเลย กระชาย อันนี้คือกระชายนี่ กระชายทำขนมจีน แล้วก็ ยาเขียวใบโพยาเขียวใบโพสามซอง เขียวใบโพสามซอง เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกยาเนี่ยเอาไปไว้ในนี้ อันนี้คืออะไรกระชายเหมือนกันหรือเปล่าเนาะต้องถามดูมันเป็นเส้นๆกระชายนี่แหละอันนี้ก็กระชายนี่แต่ว่าทำคนละ อันนี้ข่า นี่ข่านี่กระชาย นี่พริกเออ กระชายข่าพริกแค่นั้นแหละ ดูแล้วข่าแห้งกับกระชายกับพริก อันนี้ จุกปิดหัวนมนะคะเวลาไม่ใส่ยกทรงค่ะไม่ใส่ยกทรงเราก็ปิดหัวนมด้วยตัวนี้ค่ะ จุกปิดหัวนม เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ sport bra โอ้ยเสื้อ <laughs> น่ารัก หนึ่ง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 น่ารักไอ้เกดซื้อมาให้แม่เลยนะโอ้ยสวย ตัวน้อยๆเออโอเค มันสั้นเลยลูก เออ เก่งๆสเตรแล้วก็ sport bra ของขวัญลูก sport bra สามตัว โอเคกางเกงสเตย์ แล้วก็ นี่คืออะไรอะกระติก อ่ากระติกน้ำ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ของได้ครบหมดแล้ว อันนี้ไข่มุกจ้า เดี๋ยวจะทำไข่มุกให้เราเลยน่ากิน